อ่ะ โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะผมอยู่ผมเป็นริเฟอร์กับ Rebirth RayCity เหมือนเดิม อ่ะฟังก์ชันก็เท่านี้ครับผม auto kill boss เอช
ให้เธอเรียกฉัน ว่าอัศวิน
พี ไม่จำกัดลดทะลุ
รัตติการหลบอยู่ในเงารอตอนเธอเหงา
กระโดดได้ตลอด Deep
เธอต้องการในยามดึกดื่นตอนไม่มีเขา
แซด เอ็กซ์ลดแรง แล้วก็ J ก็คือเกิดใหม่ได้เรื่อยๆนะผม
ให้รำคาญอยู่ในมุมมืดที่เธอไม่เห็น
bug combo คือแบบ combo แล้วขึ้นเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยลบเอ็น
แม้วิญญาณคอยแอบมองเธอเหมือนอัศวิน
พีซี เอ็น พี ซีนี่ก็คือลบรถบอทอะไรอย่างงี้นะ
รัตติการหลบอยู่ในเงารอตอนเธอเหงา
ความพึงพอใจเต็มหลอดเวลาไม่จำกัดก็
เธอต้องการในยามดึกดื่นตอนไม่มีเขา
ไปเทสกันเลย
ให้รำคาญฉันพร้อมเสมอแค่โทรมาขอร้องและเธอแค่โทรมา เธอไม่แค่โทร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 
ไป
เธอไม่แค่โทรไม่แค่โทรไม่แค่โทรมาหากันเลย
ตื้อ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  สำหรับเว็บอื่นที่มันเล่นไม่ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เธอไม่แค่โทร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 
เว็บมันกระจอกอะไรเงี้ย
ฉันได้แต่รอแล้วก็รอแล้วก็รอแล้วก็รอเล่นต่อไป
โปรตัวนี้ก็ถาวรนะผม ใครซื้อไปก็
เฝ้ามองเธอ
ทักมา ใครทักมาก็ไม่โดนแบนนะสำหรับผม
แต่รู้เธอคงไม่คิดจะหันมามองแต่ขอแค่ได้คุ้มครองตัวแค่อยากอยู่ข้างเธอจนจะแย่
ผมยังไม่โดนเลย แต่ถ้าโดนเดี๋ยวผมปลดให้ครับผม
จำไว้ข้อแรกเมื่อเจอแค่เราก็แยก
ไหนดูซิ
You want me to go
ไปเช่าเว็บ
แค่บอกฉันว่า no no I'll be on my way
ชั่วโมงละสองสามร้อยเงี้ยมัน ไม่คุ้มนะ สำหรับถ้าซื้อมามันถ้าซื้อถาวรกับผมอะ
ฉันจะไม่รบกวนเธอ yeah yeah อยากให้เธอรู้สึกดีไม่อยากให้เธอเศร้าเท่านั้นเองแต่เธอไม่ต้องการก็แค่พูดมาเลยมันไม่ได้ยากเย็นฉันไม่รู้ว่าในใจของเธอน่ะเธอน่ะฟูแต่ที่ฉันรู้คือฉันไม่มีทางได้
ซื้อเองใช้เองอะไรเงี้ย work ฟังเพลงชิวๆไปแล้วกัน
be with you
จออาจจะลุกๆหน่อยนะผม เดี๋ยวซ่อนให้อ่ะ จอโล่งแล้วสวยๆ
ไอ้คนอย่างฉันมันจะไปรักใครเป็น
ฟังก์ชันก็มีเท่านี้ครับผมก็
หัวใจของฉันมันเป็นเหมือนดังไฟเย็นครั้งแรกที่เธอสัมผัส
ดูตามได้เลยเนาะ ปึ๊บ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 
มันน่าจะดูอบอุ่นใจ
ใครที่ซื้อไปแล้วใช้งานไม่เป็นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสอนหลังไมค์ครับผม
แล้วมันก็หนาว ไม่รู้มันเป็นเพราะเหตุใดจริงๆไม่ว่ากี่ครั้งและกี่ครา
อ่าเหมือนอัปเดตเหรอ อันนี้มันค้างไม่เป็นไร
วรักใครกี่คนก็ปวดร้า
เข้าใหม่
วฉันภาวนากับหมู่ดาวอยากให้มีสักคนที่อยู่ยาว
ผมเลยอยากให้อัปเดตกันโปรมาจริงๆ
เฝ้าภาวนา to the moon ร้องไปผ่านเสียง auto-tune
ดูซิ พวกเว็บอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำได้เปล่า
ฉันน่ะไม่เข้าใจเลยฉันน่ะแค่แค่รักเธอหรือว่าไม่แค่รักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เหมือนว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายเพราะวันนั้นก็คงไม่นานฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี้
เอาสิอัปเดตเรียบร้อยครับ
หรือว่าฉันนั้นไม่มีหัวใจอย่างที่ใครเขาพูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไปเท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานไม่อยากจะปล่อยให้เธอนั้นไป
เนี่ย มา ดูสิติ๊กปึ๊บอย่าลืมเปิดบายพาสด้วยนะครับผมห้ามนำไปขายและแจกต่อโดยเด็ดขาด เครดิตบังนะครับผม
ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี
ตื้อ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 ้ เอาเป็นว่า
เอ้ยรักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันทีทำไมถึงเจ็บหรือดีในทุกๆที่เศร้ามองอารมณ์
อะไรอะตัวเกมเนี่ยแม่งโคตรกิน ซีพียู เลยนะ ฟังก์ชันเดี๋ยวรอรูปขึ้นแล้วเราค่อยเปิดก็ได้
รักเอ้ยรัก
หรือไปเปิดในเกมเลยก็ได้นะผมแล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะ
รักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันนั้นคอยใจลอยกับรักอย่างฉันน่ะแค่แค่รักเธอหรือว่าไม่เคยรักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้
ผมก็จะเปิดไปหมดเลย auto kill เอชพีไม่จำกัด รถทะลุกระโดด
เหมือนว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายเพราะวันนั้นก็คงไม่นาน
ดีฟ แซดเอ็ก รถแรงเจไม่คูดาวบัคคอมโบ ความพึงพอใจเวลาไม่จำกัด
ฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี
ผมเอาแค่นี้พอครับผม เดี๋ยวขอ
้
stop คลิปไปก๊อปรหัสใส่ก่อนละกัน
หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างใจลึกลงไปข้างในมันทรมานไม่อยากจะปล่อยให้เธอนั้นไป
อ่าผม stop คลิปเสร็จแล้ว เข้าเซิร์ฟแรกไปเลยอยากโดนแบนอะไรเงี้ย
ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี
เออ ชิว้เกิน ผมเล่นจนเวลร้อยห้าสิบแล้วอะเวลคนสามสี่แล้ว จะสามห้าแล้ว อาจจะไปเวลต่อตอนมันแบบมีพวก พวกยังไงอะเขาให้ ให้ เอ็ก พี อะไรมาเพิ่มอะ ดูนะก็คือตรงนี้ ผมจะรับไป เวลากัดหลอดนี่มันจะเต็มนะผม เวลามันจะเยอะเลย อ่า ผมไม่วิ่งแล้วกัน
ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวินรัตติกาลหลบอยู่ในเงารอตอนเธอเหงา
<laughs> ผมวิ่งไม่เก่ง ตื้อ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  เราเราไปพิมพ์เลยดีกว่า
เธอต้องการในยามดึกดื่นตอนไม่มีเขา
เมียบิไอ้เหี้ย
ให้รำคาญอยู่ในมุมมืดที่เธอไม่เห็นแม้วิญญาณคอยอาบน้ำเธอมันอัศวินรัตติกาลหลบอยู่ในเงารอตอนเธอเหงา
ว่าไง ผม พา เวลได้นะ
เธอต้องการในยามดึกดื่นตอนไม่มีเขาให้รำคาญฉันพร้อมเสมอแค่โทรมาขอร้องและเธอแค่โทรมา
มีโปร ชน บอสรับ
เธอไม่แค่โทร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 
พาเวล อ่า
เธอไม่แค่โทรไม่แค่โทรไม่แค่โทรมาหากันเลย
กลัวพี่คนเยอะๆเลย อยากโดนแบน
เธอไม่แค่โทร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 
อยากโดนแบน
ฉันได้แต่รอแล้วก็รอแล้วก็รอแล้วก็รอเล่นต่อไป
มาดิเฮ้ย
เฝ้ามองเธอ แต่รู้เธอคงไม่คิดจะหันมามองแต่ขอแค่ได้คุ้มครองเธอ
ไป บอสรถพยาบาลเหรอ
ไม่ว่าใครบอกเลยอย่าคิดจะลองฉันก็แค่อยากอยู่ข้างเธอตอนเธอแย่
เลย พี่ว่างไหมครับ
จำไว้ข้อแรกเมื่อเจอแค่เราก็แยก
ไม่ว่างเลยครับช่วงนี้
You want me to go แค่บอกฉันว่า
ช่วงนี้ชิลเกิน
no no I'll be on my way ฉันจะไม่รบกวนเธออีก yeah yeah
เดี๋ยวเราจะมา
อยากให้เธอรู้สึกดีไม่อยากให้เธอเศร้าเท่านั้นเองแต่เธอไม่ต้องการก็แค่พูดมาเลยมันไม่ได้ยากเย็นฉันไม่รู้ว่าในใจของเธอน่ะเธอ
พาเด็กวิ่งดีกว่า ไปแล้วอะ วิ่งสามหกศูนย์ชิว
need who
รถทะลุบัคคอมโบด้วยคันนึงเนี่ยได้เท่าไหร่เนี่ย
แต่ที่ฉันรู้คือฉันไม่มีทางได้ be with you
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้โห นี่
ไอ้คนอย่างฉันมันจะไปรักใครเป็น
นี่ มียาบิเอ้ย ไอ้เชี่ย
หัวใจของฉันมันเป็นเหมือนดังไฟเย็นครั้งแรกที่เธอสัมผัสมันอาจจะดูอบอุ่นใจแล้วมันก็หนาวเหน็บ
นี่กดรับเลยว่ะ อ่า กดรับหมด เฮ้ย
ไม่รู้มันเป็นเพราะเหตุใด
ใครมันมาอะไรวะเนี่ย
จริงๆไม่ว่ากี่ครั้งและกี่คราวรักใครกี่คนก็ปวดร้าวฉันพาวนากับหมู่ดาว
ว่าไง
อยากให้มีสักคนที่อยู่ยาว เฝ้าภาวนา to the moon ร้องไปผ่านเสียง
ไอ้เชี่ยนี่มันใครวะเนี่ย
auto-tune
ไอ้เชี่ยนี่มันใครวะเนี่ยเจ
ฉันนั้นไม่เข้าใจ
โอ หรอ สี่สิบสอง
เลยฉันน่ะแค่แค่รักเธอหรือว่าไม่แค่รักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เหมือนว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายเพราะวันนั้นก็คงไม่นาน
กูจะคุยกับมันยังไงดีวะ ใครไว้เชี่ย อ่า
ฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี
เดี๋ยวพาให้นี่สักเวลเจ็ดสิบแปด้สิบก่อนละกัน นี่เป็นไงผมยืนยืนรับ
หรือว่าฉันนั้นไม่มีหัวใจอย่างที่ใครเขาพูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไปเท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานนี่แหละจะปล่อยให้เธอนั้นไป
quest ชิวๆเลยนะ ไอ้นี่บอกเลยคุ้ม ไอ้นี่คุ้ม อันนี้เครื่องอะไรอะ
ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี
เครื่องเวลอะไร ดีป่ะวะ
้
ผมว่าน่าจะดีกว่า
รักเอ๋ยรักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันทีทำไมถึงเจ็บหรือดีในทุกๆที่เศร้ามองอารมณ์
ดูดิ เครื่องหนึ่งจุดสี่หรอ Power Option มันมี off ด้วยนะ
รักเอ๋ยรัก
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเปิดเตาเลยดีกว่า
รักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันนั้นคอย
จืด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  สุ่มเลย ได้อะไรนะ
ใจลอยกับรักอย่างนี้ฉันน่ะแค่แค่รักเธอหรือว่าไม่แค่รักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้
ได้อะไรนะ โอ้หน่วยสิบร้อยพันหมื่นได้หมื่นหลายหลายบาทอยู่นะ
เหมือนว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายก็วันนั้นก็คงไม่นานฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่าง
ไป คลิปอาจจะสะดุดหน่อยนะเพราะว่า ผมอัดคลิปไง คอมผมมัน
หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างที่ใครเขาพูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไปเท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานนี่แหละจะปล่อยให้เธอนั้นไป
render ช้า คอมผมกระดากนั่นเอง ใครมาวะ ไอ้ดาร์คชาโด
ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันจะชนกูปะวะ ดูดิมันตั้งการแล้วอะ ผมกดคูณดีไหม ทำ ทำเองครับ กดเลย <laughs> ช่องโปรโมทช่องตัวเองด้วยแล้วกัน
ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวินรัตติกาลหลบอยู่ในเงาเราตอนเธอเหงา
ช่อง อ่าโปรโมทช่องตัวเองเนี่ยบังเบน
เธอต้องการในยามดึกดื่นตอนไม่มีเขา ให้รำคาญอยู่ในมุมมืดที่เธอไม่เห็น
เราอะ
แม้วิญญาณคอยแอบมองเธอเหมือนอัศวินรัตติกาลหลบอยู่ในเงาเราตอนเธอเหงาเธอต้องการในยามดึกดื่นตอนไม่มีเขา
เดี๋ยวไอ้ไอ้เชี่ยนี่งงไอ้เชี่ยนี่งง ไอ้ <laughs> เหี้ยไอ้สองคนนี้งงเห็นบอสดูเดี๋ยวหันเดี๋ยวหันกลับไปดูบอสให้ดู
ให้รำคาญฉันพร้อมเสมอแค่โทรมาขอร้องและเธอแค่โทรมา
<laughs> ไอ้เหี้ยดูบอสไอ้เหี้ยมันมันเห็นบอสเราหน่อย
เธอไม่แค่โทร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  เธอไม่แค่โทรไม่แค่โทรไม่แค่โทรมาหากันเลย
<laughs>
เธอไม่แค่โทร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 
ไอ้เชี่ยดูบอสบอสโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ฉันได้แต่ roll แล้วก็ roll แล้วก็ roll แล้วก็
ครับ
rolling ต่อไป เฝ้ามองเธอ
เอาดิ เว็บอื่นมีปัญหาเว็บเว็บกูใช้ได้อ่ะ
แต่รู้เธอคงไม่คิดจะหันมามองแต่ขอแค่ได้คุ้มครองเธอ
เว็บบางเบนจ้า ดูสิ
ไม่ว่าใครบอกเลยอย่าคิดจะลองฉันก็แค่อยากอยู่ข้างเธอตอนเธอแย่
เวลเจ็ดสิบเอ็ดละ
จำไว้ข้อแรกเมื่อเจอแค่เราก็แยก
ถ้าซื้อไปแล้วไปรับพาเวลนี่คันละสอง
You want me to go
ร้อยอะไรอย่างเงี้ย ได้โคตรเยอะเลยนะ
แค่บอกฉันว่า no no I'll be on my way
ผมซื้อคูณก่อนได้ไหม
ฉันจะไม่รบกวนเธอ yeah yeah อยากให้เธอรู้สึกดีไม่อยากให้เธอเศร้าเท่านั้นเองแต่เธอไม่ต้องการก็แค่พูดมาเลยมันไม่ได้ยากเย็นฉันไม่รู้ว่าในใจของเธอน่ะเธอในหู
โอเค ให้มันซื้อไปนะ เอาดิเอาดิ
แต่ที่ฉันรู้คือฉันไม่มีทางได้ be with you
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยนี่ต้องอัดคลิปถ่ายกูแน่เลย รอรอเออ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา เดี๋ยวไปไปประกาศกันอ่ามีโปรชนบอสรับพาเวล
ไอ้คนอย่างฉันมันจะไปรักใครเป็น
กระโดดเล่นเลยกูอะ ตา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 
หัวใจของฉันมันเป็นเหมือนดังไฟเย็นครั้งแรกที่เธอสัมผัส
ไอ้เชี่ยมีโบสมีโบสด้วยว่ะนี่มันอย่างอีเตอร์เอกเลย
มันอาจจะดูอบอุ่นใจแล้วมันก็หนาวเหน็บ
ปับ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 
ไม่รู้มันเป็นเพราะเหตุใดจริงๆไม่ว่ากี่ครั้งและกี่ครา
ตูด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  เอาดี
วรักใครกี่คนก็ปวดร้า
ไอ้เชี่ย
วฉันภาวนากับหมู่ดาว
ขายหนึ่งเอ็ม เอ็มละสิบสี่บาท
อยากให้มีสักคนที่อยู่ยาว
สิบ เอ็มร้อยสามห้า
เฝ้าภาวนา to the moon ร้องไปผ่านเสียง auto-tune
ตืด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 
ฉันน่ะไม่เข้าใจเลยฉันน่ะแค่แค่รักเธอหรือว่าไม่แค่รักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เหมือนว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายเพราะวันนั้นก็คงไม่นาน
สามเอ็ม ได้สองจุดสี่สาม เอ็ม เลยเหรอสามล้าน แหมรถทะลุ ตืดตืดตืด
ฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี้
เออโอ้
หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างที่ใครเขาพูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไปเท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานนี่แหละจะปล่อยให้เธอนั้นไป
ปั๊บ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 เอ้ยมันถอยหลังมันขับรถมันถอยหลังได้ปะวะ
ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี
กระโดดถอยหลังด้วยเลยวะ
้ รักเอ๋ยรักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันทีทำไมถึงเจ็บหรือดีในทุกๆที่เศร้าหมองอารมณ์
ยกล้อไป อ่า กำลังไป ใครวะ
รักเอ๋ยรักรักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันนั้นคอย
เอ้ยวะ เยี่ยมี มีโปรชนบอลลาพาวิว
ใจลอยกับรักอย่างนี้ฉันน่ะแค่แค่รักเธอหรือว่าไม่แค่รักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เหมือนว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายเพราะวันนั้นก็คงไม่นานฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี
ปวดพูดพูดแบบต่อหน้าต่อตาเลยแล้วอ่ะ โอ้ ดังได้ดังดังได้ดังดังดังได้ดัง ไอ้เชี่ยกู กูตอบมันไม่เป็นว่ะ ตอบไง้วะไอ้คนมากระซิบมาเนี่ย
หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างที่ใครเขาพูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไปเท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานนี่แหละจะปล่อยให้เธอนั้นไป
นายเออส่งไปเลย นายนาย
ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี้
กูต้องกระซิบมันคืนไหมเนี่ย ว่าไง มาเลยเออ ชินี่มาละ จืด
ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวินรัตติการเลือกอยู่ในเงารอตอนเธอเหงาเธอต้องการในยามดึกดื่นตอนไม่มีเขา
อาชวิน รัตติกา ไม่จะดูดูดูบอสดูบอสโอเตอร์คิวบอส
ให้รำคาญอยู่ในมุมมืดที่เธอไม่เห็น
ไม่ต้องไปชนนะไม่ต้องแบบไปชนให้เสียเวลานะกลับมาเนี่ย
แม้วิญญาณคอยแอบมองเธอเหมือนอัศวินรัตติการหลบอยู่ในเงารอตอนเธอเหงาเธอต้องการในยามดึกดื่นตอนไม่มีเขา
ถึงสามสิบได้ไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกเขาก่อนว่าเรามาทำคลิปนะ
ให้รำคาญฉันพร้อมเสมอแค่โทรมาขอร้องและเธอแค่โทรมา
ต้อง จ้างเวลแล้ว
เธอไม่แค่โทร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 
นี่
เธอไม่แค่โทรไม่แค่โทรไม่แค่โทรมาหากันเลยเธอไม่แค่โทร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 
ผมโอนให้พี่เลย ทัก เฟซมา
ฉันได้แต่รอแล้วก็รอแล้วก็รอแล้วก็รอเล่นต่อไป
ได้เอาเอาเอา ทักเฟซมา
เฝ้ามองเธอ
ว่ามา
แต่รู้เธอคงไม่คิดจะหันมามองแต่ขอแค่ได้คุ้มครองเธอ
เอา ว่ามา เชี่ยพิมพ์ผิด เออ
ไม่ว่าใครบอกเลยอย่าคิดจะลองฉันก็แค่อยากอยู่ข้างเธอตอนเธอแย่ จำไว้ข้อแรก
จะไปเวลไหน
เมื่อเธอแค่เราก็แย่ You want me to go แค่บอกฉันว่า no no I'll be on my way
อ่า
ฉันจะไม่รบกวนเธออีก yeah yeah อยากให้เธอรู้สึกดีไม่อยากให้เธอเศร้าเท่านั้นเองแต่เธอไม่ต้องการก็แค่พูดมาเลยมันไม่ได้ยากเย็นฉันไม่รู้ว่าในใจของเธอน่ะเธอไม่พูดแต่ที่ฉันรู้คือฉันไม่มีทางได้
ชิวจ้า โอเค ทัก เฟซมาเลย
be with you
อ่าเราให้เฟซเราไปเว้ย นี่เป็นไงล่ะ
ไอ้คนอย่างฉันมันจะไปรักใครเป็น
ไอ้เช่นนี่มันเวลอะไรวะเวลยี่สิบสองเหรอ
หัวใจของฉันมันเป็นเหมือนดังไฟเย็นครั้งแรกที่เธอสัมผัสมันอาจจะดูอบอุ่นใจแล้วมันก็หนาวเหน็บ
เอาดิ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำไปก่อนแล้วกัน
ไม่รู้มันเป็นเพราะเหตุใดจริงๆไม่ว่ากี่ครั้งและกี่ครา
ตืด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  ถ้าเราอ๋อเราเราทักแชทมันได้
วรักใครกี่คนก็ปวดร้า
มียาบิ
วฉันภาวนากับหมู่ดาวอยากให้มีสักคนที่อยู่ยาว เฝ้าภาวนา
อ่า
to the moon ร้องไปผ่านเสียง auto-tune
โอน นี้ เลย
ฉันนั้นไม่เข้าใจเลยฉันน่ะแค่แค่รักเธอหรือว่าไม่แค่รักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เหมือนว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายเพราะวันนั้นก็คงไม่นานฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี
ได้ไหม ยังไม่ได้เข้าเฟซ อ่า ดูสิ เราก็รับไปรับรองครับผม
้ โอ้
ชิวจัดอะ
หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างที่ใครเขาพูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไปเท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานนี่แหละจะปล่อยให้เธอนั้นไป
เตืดตืด โอ้ยิ่งยิ่งมีพวกคูณอะไรโบนัสนะ ผมว่าได้โคตรเยอะอะ เดี๋ยวผมพาเขาวิ่งสัก
ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี
แปดสิบก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมไปแบบไปอัดนั่งอัดรถเล่นเนี่ย
้ โอ้
ตืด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 
รักเอ๋ยรักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันที
เดี๋ยวผมดูเฟซในโทรศัพท์ก่อนละกัน
ทำไมถึงเจ็บหรือดีในทุกๆที่เศร้ามองอารมณ์
แชทมันเยอะนิดนึงนะ
รักเอ๋ยรักรักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันหน่อย
ตืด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 
อย่าปล่อยให้ฉันนั้นคอย
ตืดตืด ตืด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 
ใจลอยกับรักอย่างนี้ฉันน่ะแค่แค่รักเธอหรือว่าไม่แค่รักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้
ไม่มีคนทักมาแล้วว่ะคนดู
เหมือนว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายเพราะวันนั้นก็คงไม่นานฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี้
โอ้เขาทักเฟซมาวะ <laughs> เป็นเป็นแบบผู้ใหญ่แล้วแหละ
หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างที่ใครเขาพูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไปเท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานดีแล้วจะปล่อยให้เธอนั้นไป
เอ้ากระเป๋ากูเต็ม โอ้โหแบบฟูอะ
ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี้
อืมอืม อ่าเดี๋ยวเราทิ้งของแล้วกัน โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอส่งเบอร์ไว้เขาก่อนนะ สามแปด
ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวินรัตติกาลหลบอยู่ในเงารอตอนเธอเหงาเธอต้องการเมื่อยามดึกดื่นตอนไม่มีเขา
เอาดิ
ให้รำคาญอยู่ในมุมมืดที่เธอไม่เห็น
เฮ้ยได้ของว่ะได้กล่อง
แม้วิญญาณคอยแอบมองเธอเหมือนอัศวินรัตติกาลหลบอยู่ในเงารอตอนเธอเหงาเธอต้องการเมื่อยามดึกดื่นตอนไม่มีเขา
การทิ้ง เอาดิ ผมขอทิ้งกล่อง ทิ้งไอ้นี่ก่อนนะอันนี้ผม
ให้รำคาญฉันพร้อมเสมอแค่โทรมาขอร้องและเธอแค่โทรมา
เอ้าไม่เอาไปทำอะไรเลย
เธอไม่แค่โทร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 
เอาดิ
เธอไม่แค่โทรไม่แค่โทรไม่แค่โทรมาหากันเลย
ไอ้ไอ้ไอ้นี่งงไอ้นี่งง
เธอไม่แค่โทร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 
ไอ้นี่งง
ฉันได้แต่รอแล้วก็รอแล้วก็รอแล้วก็รอเล่นต่อไป
<laughs> ไอ้เชี่ยมันต้องมันต้องมี report กูบ้างละ
เฝ้ามองเธอ แต่รู้เธอคงไม่คิดจะหันมามองแต่ขอแค่ได้คุ้มครองเธอ
เออ
ไม่ว่าใครบอกเลยอย่าคิดจะลองฉันก็แค่อยากอยู่ข้างเธอตอนเธอแย่
โหไปเซิร์ฟอื่นไหม โอเค เดี๋ยวผมไปอัด อัดรถเล่นก่อนแล้วกัน
จำไม่เขาแรกเมื่อเธอแค่เราก็แย่
อันบัน
You want me to go
นี่
แค่บอกฉันว่า no no
ทางตรง นะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
I'll be on my way ฉันจะไม่รบกวนเธอ yeah yeah
สามหกสูงโคตรชิวอะดูดิ
อยากให้เธอรู้สึกดีไม่อยากให้เธอเศร้าเท่านั้นเองแต่เธอไม่ต้องการก็แค่พูดมาเลยมันไม่ได้ยากเย็นฉันไม่รู้ว่าในใจของเธอน่ะเธอในหู
นี่นี่นี่ super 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 โอ้ย แรงเกิน
แต่ที่ฉันรู้คือฉันไม่มีทางได้ be with you
ก็คือแบบ boost แบบ Z X Z X อยู่เงี้ย ดู Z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  X X X Z X โอ้โหแบบกดชิวเลยของผมมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นเอฟเฟกต์ให้นะ
ไอ้คนอย่างฉันมันจะไปรักใครเป็น
แต่จะซื้อไปก็ ไม่แน่
หัวใจของฉันมันเป็นเหมือนดังไฟเย็นครั้งแรกที่เธอสัมผัสมันน่าจะดูอบอุ่นใจ
ตืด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  เยียบ กลับก่อนกลับ ก่อน
แล้วมันก็หนาวเหน็บ
จืดจืด
ไม่รู้มันเป็นเพราะเหตุใด
ชิวชิว
จริงๆไม่ว่ากี่ครั้งและกี่คราวรักใครกี่คนก็ปวดร้า
สิบห้าคอมโบแล้วอะ สถิติสูงสุดผมกี่คอมโบไม่รู้นะอ๋อลืมลืม
วฉันภาวนากับหมู่ดาวอยากให้มีสักคนที่อยู่ยาว
ลอยอยู่แล้วก็บินได้
เฝ้าภาวนา to the moon ร้องไปผ่านเสียง auto-tune
ลอยอยู่แล้วก็บินได้ ใครซื้อไปแข่งนะโคตรเนียนผมบอกเลยถ้าแบบไม่บูทไม่บูทไม่อะไรจนเกินขนาดแบบผมอะ
ฉันน่ะไม่เข้าใจ เลยฉันน่ะแค่แค่รักเธอหรือว่าไม่เคยรักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เหมือนว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายเพราะวันนั้นก็คงไม่นาน
โอเวอร์โดสเลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห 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 มีสะพานลอยด้วยว่ะ
ฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี
ขึ้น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  เฮ้ย้ถอยหลังขึ้น
โอ้
เฮ้ยเหี้ยถอยหลังยากเย็นจัด
หรือว่าฉันนั้นไม่มีหัวใจอย่างที่ใครเขาพูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไปเท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานก็เลยจะปล่อยให้เธอนั้นไป
ขอขึ้นอย่างนี้เลยแล้วกัน สำหรับ อ่ะ ร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ผมว่า คนเล่นเกม Raycity เนี่ยไม่เคยขึ้นสะพานลอยอย่างนี้หรอก เอาจริง
ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี้โอ้
มีใครขึ้นแบบผมบ้างอ่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยเหมือนแบบมีไว้กั้นเฉยๆอะ
รักเอ่ยรักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันทีทำไมถึงเจ็บหรือดีในทุกๆที่เศร้ามองอารมณ์
โอ้ โว้ fuck the man โอเคฟังก์ชันก็ประมาณนี้ผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน
รักเอ่ยรัก รักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันหน่อย
ผมไปก่อนนะครับผม
อย่าปล่อยให้ฉันนั้นคอย
บ๊ายบายคลิปอาจจะสะดุดหน่อยนึงเนาะ
ใจลอยกับรักอย่างนี้ฉันน่ะแค่แค่รักเธอหรือว่าไม่เคยรักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้
แต่โปรตัวนี้ถาวรเลยนะผมว่ายังไม่โดนแบนผมเล่นมาหลายเดือนละ โชคดีครับจุ๊บจุ๊บ